โยมรู้ไหม บางทีเสียงที่ดังที่สุดในห้อง ก็ไม่ใช่เสียงที่ถูกต้องที่สุดหรอกนะ คนสมัยนี้ชอบวัดกันว่าใครเสียงดังกว่า ใครคอมเมนต์แรงกว่า คนนั้นคือคนชนะ แต่เชื่ออาตมาเถอะโยม ความเห็นที่ดังแต่มันว่างเปล่า มันก็เหมือนเสียงกลองที่ข้างในไม่มีอะไรเลย กระทบแป๊บเดียว เดี๋ยวคนก็ลืม ผิดกับความคิดที่ดี แม้มันจะมาแบบเงียบๆ แต่มันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง เหมือนรากไม้ที่เกาะดินไว้สม่ำเสมอ ถึงจะไม่มีใครเห็น แต่มันคือสิ่งที่ทำให้ต้นไม้ไม่ล้มเวลาพายุเข้า เวลาโยมเจอใครมาตะโกนใส่ หรือเจอคอมเมนต์ลบๆ ที่เสียงดังจนน่ารำคาญใจ อย่าไปตกใจตามเขา ให้โยมกลับมาเช็คที่ความคิดของตัวเอง ถ้าเราคิดดี มีสติ และทำในสิ่งที่ควรทำ ความสงบในใจเรานี่แหละโยม ที่ทรงพลังยิ่งกว่าเสียงตะโกนของใครทั้งโลก จำไว้นะโยม ความเห็นที่ดังแค่อยู่ในหู แต่ความคิดที่สำคัญจะอยู่ในใจ เจริญพร